มีข่าวเกี่ยวกับสงกรานต์มา เพราะว่าเขาเตรียมที่จะเสนอยูเนสโกนะคะ
อืม
ดันให้สงกรานต์ไทยเนี่ยเป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ท่านผู้ว่ากทมคุณชัชชาติกับอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมคุณโกวิท ผกามาศก็มีการพูดคุยแถลงข่าวกันถึงเรื่องนี้ค่ะ การจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2566 แล้วก็การดำเนินงานด้านมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรม เสนอองค์การยูเนสโกเพื่อให้ประเพณีสงกรานต์เนี่ยเข้าสู่รายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของยูเนสโกเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูนะคะ สงกรานต์ของเราชาวต่างชาติก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะ แล้วก็เป็นประเพณีที่ทำให้ได้เห็นรอยยิ้มความเบิกบาน เป็นประเพณีหน้าร้อนที่เข้ากับแบบบรรยากาศมากๆ
อืม ครับ
แต่ว่าในความสวยงามนั้นเนี่ยหลังๆมันก็จะเริ่มมีอะไรที่แตกแถวไปหลายอย่างเหมือนกัน